ความซื่อสัตย์นั้นเป็นคุณธรรมที่สำคัญมาก ถ้าใครก็ตามมีความซื่อสัตย์ คนคนนั้นก็เท่ากับว่ามีรากฐานทางคุณธรรมที่แข็งแกร่งมาก พระพุทธองค์ได้ตรัสเอาไว้ว่าถ้าเราโกหกได้ก็ทำชั่วได้ทุกอย่าง ดังนั้นถ้าคุณพ่อคุณแม่อยากจะสอนให้ลูกๆมีความซื่อสัตย์ ตัวอย่างที่ดีที่สุดก็คือพ่อแม่ต้องซื่อสัตย์ให้ลูกเห็น เพราะอะไร เพราะโบราณท่านย้ำว่าหนึ่งการกระทำนั้นมีค่ายิ่งกว่าพันคำสอน ฉะนั้นถ้าพ่อแม่เอาแต่สอนเอาแต่สอนเอาแต่สอนแต่ในทางปฏิบัติ ปรากฏว่าพ่อแม่ก็พูดอย่างทำอย่างถ้าเป็นอย่างนี้ไม่มีทางที่ลูกจะซื่อสัตย์ได้ พระพุทธองค์ได้ตรัสไว้คำหนึ่งว่ายถาวาทีตถาการี แปลว่าสอนอย่างที่ทำและทำอย่างที่สอน พูดอย่างที่ทำและทำอย่างที่พูด ถ้าใครนะ คุณพ่อคุณแม่คนไหนก็ตามทำตามหลักการนี้นะทำให้ดูเลยนะ สอนให้จำทำให้ดูอยู่ให้เห็น เย็นให้สัมผัสปฏิบัติให้เป็นแรงบันดาลใจ ตัวปฏิบัติให้เป็นแรงบันดาลใจนี้แหละ ที่จะทำให้เด็กและเยาวชนเชื่อมั่นในคุณพ่อคุณแม่ เอาแต่สอนไม่ได้ช่วยอะไรนะ ลงมือทำให้เขาดู พอเขาเห็นตัวอย่างที่ดี เขาจะเก็บรับซึมซับและแน่นอนวันหนึ่งเขาจะเปลี่ยนแปลงตาม เพราะการกระทำนั้นย่อมดังกว่าคำที่พร่ำพูด